โอ้โห มีน โอ้โห พูดเลยว่าโอ้โหจริงๆบอกเลยผิวดีมากจริงนะฮะมีนเมื่อกี้เนี่ย คุณพี่ท่านนี้บอกว่า ยังไม่ได้รูปเลย
อะไรนะครับ
ยังไม่ได้รูปเลย
อ๋อยังไม่ได้รูป
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมีนะเดี๋ยวมีเดินไปตรงนี้แล้วโพสท่าน่ารักน่ารัก
โอเค
ตรงกลางน่ารักน่ารักและด้านขวามือน่ารักน่ารักสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะหนึ่งทีหนึ่งทีพี่ถือไม้ให้
ได้ครับ
ตรงกลางนะอย่าลืมนะใครที่ถ่ายรูปนะแจ็คโมเมนต์ฟรีนะโอเค ได้เลยโอเคนี้ ตรงกลาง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 นี้ โอ้โห ผิวดีดีนะฮะ สุดท้ายนี้ ขวามือฮะขวามือเรียนเชิญนะนี่ โอเค โอเคครับปรบมือนิดนึงครับปรบมือนิดนึง ก่อนที่เราจะมาทำเวิร์กช็อปกันนะฮะเดี๋ยวนี้เรามาสัมภาษณ์นิดนึง
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่ได้ร่วมงานนะครับกับทาง It's Skin ปีนี้เข้าสู่ปีที่3แล้ว
ครับผมก็ จริงๆตื่นเต้นทุกปีครับผมว่าจะได้มีกิจกรรมอะไรกับแฟนคลับบ้างเพราะแต่ละปีก็แตกต่างกันไป
ครับผม ครับผมนะฮะถ้าสมมติ ให้สามคำสำหรับ It's Skin
ให้สามคำ
สามคำ
ผิวดีมาก
อุ้ยผิวดีมากนะฮะผิวดีมากนั่นเองนะครับแน่นอนการันตีนะฮะทุกปัญหาผิว ทุกคนจะกลับมา perfect แน่นอน
ครับผม
เดี๋ยวเรามาทำเวิร์กช็อปดีกว่านะครับซึ่งเวิร์กช็อปนะครับของมีนะก็คือนะฮะคุณ decorate นั่นเองนะฮะนี่เลย จัดดอกไม้ พร้อมไหม
พร้อมครับ
เรียนเชิญได้เลยครับนี่เดี๋ยวพี่ถือให้ นั่งไหม นั่งไหมเดี๋ยวพี่อ๋อโอเคดูแลนิดนึงพรีเซนเตอร์โอเค กิจกรรมง่ายมากคือ น้องสามารถหยิบผลิตภัณฑ์ทั้งสองอันใส่เข้าไปตรงกลางและหลังจากนั้นน้องก็เข้าสู่ชั่วโมงกพอได้เลยกพอ so you know กพอ decorate ได้เลยเนาะโอเคทันไหมทันนะฮะ มีรู้จักกพอไหม
ไม่
โอเคได้เลยไม่เป็นไร
อะไร
คืออะไร การงานพื้นฐานอาชีพ เป็นอีกหนึ่งวิชาสมัยก่อนเนาะ ฟังแม่เล่ามานะฮะ นี่ฝั่งนี้ขำโยกเลยนะกพเนี่ย โอเคอ่ะเอาไปเรื่อยๆนะฮะได้เลยนะครับ นี่ ปกติ คุณมีการ จัดดอกไม้หรือว่า decorate อย่างเงี้ยบ้างไหม
ตอนสมัยเรียน
สมัยเรียน ได้เลยนะยากไหมยากไหม
ไม่ยาก
ไม่ยากเนาะไม่ยากเนาะ แต่ดูเหมือนตอนนี้ต้องใช้สมาธิเป็นอย่างสูงนะฮะ โอเค อยากได้ เนาะอยากได้ไหม เนาะขอให้โชคดี นะนะนะโอเคได้เลยนะฮะอย่างที่บอกไปนะครับว่าทุกคนนะฮะจริงๆแล้วทาง It's Skin นะฮะยังมีกิจกรรมและความ exclusive อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายครับจริงๆแล้วกิจกรรมต่างๆบางทีเนี่ยเราจะถามศิลปินก่อนว่าศิลปินอยากทำอะไร นะฮะอ่ะสมมติให้เลือกได้ยังเสร็จแล้วเหรอ เอาหมุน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  อ๋อ นี่ สวยไหม สุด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 นะฮะสุดสุดอ่ะเดี๋ยวพูดถึงคอนเซ็ปต์นิดนึงฮะ
ฮะ
พูดถึงคอนเซ็ปต์
คอนเซ็ปต์ คืออะไรครับ
นะ
อ๋อเขา
ตีม
ก็ตามธีม
เออ
ก็ มันจะเป็น เหมือนธรรมชาติธรรมชาติหน่อย
เอาธรรมชาติธรรมชาติ
ใช่ครับเพราะแบบว่า ครีมเมือกหอยทากก็ทำมาจากหอยทากแล้วก็
อ่าฮะ
รังไหมจริงๆก็เกี่ยวกับธรรมชาติครับผม
เนาะ นี่คือคอนเซ็ปต์ปรบมือนิดนึงฮะนี่ เมื่อกี้ เมื่อสักครู่พี่ถามทิ้งไว้จริงๆแล้วอย่างที่บอกไปทาง It's Skin เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งแบรนด์คือมีกิจกรรมเยอะมากมาย
ใช่ครับ
บางทีเนี่ยเราก็จะอิงกิจกรรมที่ศิลปินอยากทำด้วย สมมติถ้ามีกิจกรรมที่เราอยากทำกับแฟนคลับเราอยากทำอะไร
ยกเวทครับ รอเล่นรอเล่นก็พามาเหมือน
โจทย์นะโจทย์นะ
คือให้แต่ละคนเนี่ยก็ไป สัมผัสกับธรรมชาติ
สัมผัสธรรมชาติ
เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ออกกำลังกายด้วยกันไหม
ก็ได้ครับถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาส
เนาะ เนาะ เนาะมีโอกาสเนาะเต้นบาสด้วยกันเนาะ ไปขับปรบมือศิลปินปรบมือแฟนคลับเต้นกัน
อ๋อเขาเขาน่าสะดวกแบบว่านั่งดูมากกว่า
นั่งดูมากกว่านะฮะยังไงก็ฝากติดตามกิจกรรมอื่นๆด้วยนะฮะอ่ะมาฮะเดี๋ยวมาจับผู้โชคดีดีกว่าเราขออนุญาตให้น้องนะครับมุดไปด้านในนิดนึงนะฮะนี่
ครับผม ครับ
หุย เรียนเชิญได้เลย
ทำเลย
หนึ่งคนเท่านั้น
โอเคครับ
just one just one เลยนะ just one น่ะ ถ้าคุณได้ไปคุณสามารถเอาไป separate กันได้นะ อุ๊ยมาแล้ว คุณคิดว่าเลขกี่ตัว
สอง
สองตัว เดี๋ยวพี่ขออนุญาตลุ้นก่อนนะ
โอเคครับ
ทุกคนลุ้นไปพร้อมกัน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว อุ๊ย อย่าเพิ่งยังอ๋อยัง ขึ้นมีสองตัว ขึ้นต้นด้วยอะไรขึ้นต้นด้วยเลขอะไร
หนึ่งครับ
หนึ่ง ขึ้นต้นด้วยหนึ่งคุณพี่บอกจบเลยใช่ไหมจบเลย เป็นกองเชียร์แล้วกันกองเชียร์แล้วกันโอเคไหมขึ้นด้วยหนึ่ง ลงท้ายด้วย
สี่ครับ
ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข14ฮะ 1 4 1 4 อ่า ขออนุญาตเชิญ โอ้ ขออนุญาตเชิญ พี่เต ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะฮะ พี่เตพี่เต พี่เตมองกล้องฮะ พี่เตค้างไว้ก่อนนะ พี่เตสามารถจินเจอได้เลยนะพี่เต เอ๊ะขอบความยินดีกับพี่เตมากเลยครับ โอเค นะ มอบให้เลยครับมอบให้เลย มอบให้เลยนะพี่เต โอเคขอบคุณพี่เตมากเลยนะ พี่เตอย่าลืมชำระเงินตรงนี้ด้วยนะ เราเล่นนะเราเล่นนะมอบให้มอบให้ พี่เต้ด้วยพี่เต้มีแฟนคลับเยอะ โอเคอ่ะที่บอกไปครับความพิเศษไม่หมดเพียงเท่านี้ใช่ไหมฮะอย่างที่บอกไปครับหลังจากนี้เป็นต้นไปได้ข่าวว่าทาง It's Skin มีโปรเจกต์อื่นเยอะมากมายได้ร่วมมือกับมีนนะฮะครับผมอยากเชิญชวนทุกคนนิดนึงครับ
ใช่ครับก็ ผมก็อยากให้ทุกคนครับติดตามข่าวสารนะครับจาก It's Skin นะครับผมว่าจะมีกิจกรรมอะไรในวันข้างหน้านะครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือกับมีน ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยฮะขอบคุณมากเลยฮะ ขอบคุณมากเลยครับ